สวัสดีค่ะ JEABMON พาเพลินนะคะ วันนี้มนจะพามาที่ร้านย้อนกาลเวลานะคะ ซึ่งเป็นร้านที่ขายอาหารอินเดีย วันนี้เดี๋ยวเราจะพากันเข้าไปชมในร้านนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่คือภายนอกของร้าน ก็จะเป็นอาคารสีขาวสองชั้นนะคะ นี่นะคะบรรยากาศภายในร้าน ก็จะเป็นแนวพาราตะ การจัดร้านสวยงามมากนะคะ ก็จะมีอีกมุมหนึ่งที่ให้นั่ง สวัสดีค่ะ วันนี้ JEABMON พาเพลินนะคะ จะพามากินปานีปูรี่ที่ร้านย้อนกาลเวลานะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเราเลย ซึ่งมนเองยังไม่เคยกินนะคะ เดี๋ยวจะลองกินดู เขาบอกว่าวิธีการกินก็คือให้เจาะรู ให้เจาะรูนะ เจาะลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไส้ ไส้นี้ก็จะทำด้วยมันฝรั่ง ใส่ลงไปแล้วก็ราดน้ำ น้ำนี้ไม่แน่ใจว่าทำด้วยอะไร เป็นน้ำมะขามค่ะ อ่า แล้วเขาก็บอกว่าให้กินคำเดียวเลย แต่ลูกมันใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวจะลองดูนะคะว่ากินเข้าไปได้หรือเปล่า <laughs> ไม่น่าจะจุ อืม ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับมนนะคะ ก็อร่อยดีค่ะ ก็เชิญชวนมากินนะคะ ปานีปุรี อาหารอินเดียค่ะ บ๊ายบาย